สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรคู่ครัวนะคะ วันนี้พามาชมมะนาวนะคะ มะนาวที่ปลูกไว้คู่ครัวที่บ้านนะคะ มะนาวต้นนี้จะมีลูกดกมากนะคะ แล้วก็นะคะ มันจะออกเป็นช่อก็มีนะคะ เหมือนเนี่ยเป็นช่อแล้วก็ออกตลอดทั้งปีเลยนะคะ บางครั้งรับประทานไม่ทันก็เก็บแจกจ่ายให้ญาติ บางทีก็มีคนมาขอซื้อด้วยนะคะ คงจะเป็นสายพันธุ์มันนะคะ ที่เป็นลูกดกขนาดนี้นะคะอ่าอันนี้ยังไม่โตนะคะ มันก็จะเป็นตลอดไม่ได้เป็นเป็นช่วงนะ มีตลอดฤดูเลยนะคะ ลำต้นก็จะใหญ่มากแล้วนะคะ มะนาวถามว่ามีโรคไหมก็มีนะคะ มันจะมี แมลงนะคะ มาชัย นะที่ลำต้น ก็ ใช้ ยาเส้นแล้วก็ฉีด ฉีดเข้าไปกับเข็มฉีดยาและฉีดเข้าไปนะคะลำต้นก็จะใหญ่มากนะคะ คนที่เพิ่งเพิ่งปลูกเนี่ยถ้าไม่มีพื้นที่เราสามารถปลูกมะนาวเนี่ยปลูกบนพื้นดินได้นะคะ แล้วก็ปลูกในท่อได้นะคะ แล้วก็ปลูกในกระถางแต่ว่าต้องเป็นกระถางมังกรนะคะข้างบนจะเยอะมากเลย ต้นจะสูงใหญ่นะคะ แล้วก็น้ำเดี๋ยวจะบีบให้ดูนะคะอันนี้ น้ำก็เยอะนะคะอันนี้เป็นช่อเลยนะคะ แล้วก็เป็นดกจนว่า หาไม้มาค้ำยันนะคะเป็นดกมากนะคะอันนี้ช่อเนี่ยเป็นดกจน กิ่งมันโน้มลงมาจะถึงดินแล้วค่ะ จะบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้มะนาวลูกดกที่บ้านใช้ประจำนอกจากมะนาวต้นนี้จะดกเพราะสายพันธุ์มันแล้วนะคะ เนี่ยโน้มจะถึงดิน ที่บ้านจะใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือว่า ช่วงที่ว่าช่วงหน้าแล้งหรือตกอยู่บ้างเนี่ย ที่บ้านจะงดให้น้ำเลยค่ะ สักประมาณสองอาทิตย์ หลังจากสองอาทิตย์ไปแล้วนะคะ เราก็ระดม ให้น้ำเลยนะคะ ให้น้ำให้ชุ่มแล้วก็เพิ่มปุ๋ยให้มันนะคะ แล้วก็จะออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ อาจจะเสริมกันด้วยนะคะ ก็คือว่าใช้ วิธีที่บอกแล้วก็เป็น สายพันธุ์ของมะนาวนี้ด้วยนะคะ ก็จะออกลูกตลอดทั้งปีนะคะ ช่วงมะนาวที่แพงๆในตลาดเนี่ยที่บ้านก็ไม่ต้องซื้อนะคะ มีมะนาวให้รับประทานไม่ขาดนะคะ ค่ะใช้วิธีนี้นะคะ ก็มะนาวจะติดผล ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปผ่าบีบให้ดูนะคะ เก็บไปสักผลหนึ่ง ตอนเช้าๆเนี่ยอ้อมาดูลูกอันนี้ เต็มเลยค่ะนะคะ เดี๋ยววันหลังจะจะตอนกิ่งไว้ดีกว่านะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ มะนาวนี้ลูกดกไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่าปลูกไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็ถึงแม้จะลูกเล็ก น้ำดีบางคนก็บอกว่ามะนาวข้าวนะคะ เคยเจอมะนาวที่ปลูก เวลาบีบหาน้ำไม่ได้เลยลูกใหญ่แต่เปลือกหนา อันนี้เปลือกบางนะคะ ค่ะเนี่ยบีบให้ดูนะคะ อ่าลูกเดียวนะคะเยอะมาก หยิบง่ายด้วยค่ะ เปลือกนิ่มนะคะ ใส่ไว้นี้สักหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำแข็ง โอเคค่ะ แล้วก็คน เคี้ยวมะนาวค่ะ หรือตอนเช้าๆ ดื่มกับน้ำอุ่นก็ได้นะคะ